คอมช้าค้าง CPU run 100%มีวิธีแก้มาบอก เดี๋ยวถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้channel นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนมาที่ช่อง Search อันดับแรกเราต้องล้างไฟล์ขยะก่อนนะครับ ให้พิมพ์ว่า %temp แล้วก็เปอร์เซ็นต์ กดเปิดก็ได้ บางคนก็กด enter เลยครับ มาถึงตรงนี้ให้กด Ctrl A ครับ Ctrl A นะครับ แล้วก็ Shift Delete มันจะขึ้นว่าคุณต้องลบ 50 รายการนี้ใช่ไหม ของคุณอาจจะไม่ใช่ 50 รายการก็ได้ คุณกดลบ อันนี้ก็คือมันทำงานอยู่ ลบไม่ได้ เช่น NVIDIA Corporation นี่ก็คือ มันเป็น driver ไง โอเคครับ โอเค เราก็ลบออกมาแล้ว ทีนี้ต่อไปต้องทำไง ต่อไปก็ Service ครับ มาช่อง Search เอาใหม่ครับ ตอนแรกอยู่หน้านี้ ให้มาช่อง Search พิมพ์ Service Run as admin ได้ หรือว่าจะ Open เฉยๆก็ได้ รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค สำหรับบางคนต้องมา Windows Service Service โอ้ ขอโทษครับ Windows Update ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ Windows Update ครับ ก็ต้องมีพูดผิดกันบ้างแหละครับ นี่ครับ มาที่ตรงนี้ครับ คุณสมบัติ มันเป็น manual ให้เป็น Disable ครับ กดนำไปใช้ กด โอเค ลองมาดูอีกทีครับ ไป Disable ไปแล้วครับ บางคนจะ Stop ก็ได้ครับ โอเค นี่ครับ หายแล้วบางคนมาที่ Windows Search ก็คือ เจ้าช่องค้นหานี่แหละครับ บางคนก็จะมาตั้ง ให้เป็น Disable แบบนี้ครับ แล้วเราก็กดนำไปใช้เลย Apply กดโอเคออกแค่นี้ครับ ไม่ยากครับ อีกวิธีหนึ่ง คุณต้องมาที่ Setting โดยการกดปุ่ม Start มาตรงฟันเฟือง แล้วให้มาตรง แป๊บหนึ่ง ขออภัยครับ ขออภัย มาที่ Control Panel CON อันนี้ผมเป็นภาษาไทยครับ ต้องพิมพ์ว่าแผงควบคุม เนื่องจาก Control Panel นี้ของท่านให้พิมพ์ Control Panel นะครับ ให้มาที่ตัวเลือกการใช้พลังงาน ต่อไป มาที่ สักครู่หนึ่งนะครับ สร้างแผนการใช้งาน สร้างแผนการใช้พลังงาน มาที่ประสิทธิภาพสูงสุด ชื่อเราจะใส่อะไรก็ได้ อย่างของผมนี่ก็เอาไปชื่อที่เขาตั้งมา หรือ performance นี่แหละครับ ชื่อมัน ไม่ต้องก็ได้ กดสร้าง นี่ครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้ ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ แต่ของผมจะเลือกเป็นสมดุลนะครับ เพราะว่าประสิทธิภาพสูงสุดบางทีมันก็หนักเครื่องเราไปครับ ใครที่มีการ์ดจอก็แนะนำให้ลง driver การ์ดจอด้วยนะครับ ลง driver การ์ดจอ คุณก็จะเข้าไป setting ไปตั้งไปอะไรนี้ได้ อย่างเช่นผมนี่ลงไปแล้วครับ สักครู่หนึ่งครับ โอเค แล้วก็จะทำอะไรก็ได้ครับวันนี้ ตั้งอะไรในนี้ก็ได้ ของผมรู้สึกว่าจะตกนะครับ เนื่องจากใช้โปรแกรมอัด นี่เราจะตั้งได้หมดครับ ของผมเป็น GeForce 210 ครับ การ์ดจอของผมมา นี่ เราจะมาตั้งภาพ 3 มิติ บางคนเป็นคุณภาพประสิทธิภาพก็แล้วแต่ของท่านนะครับ ว่าท่านจะตั้งยังไง สเปคคอมก็มีส่วนครับ นี่ของผมแรม 6 Core 2 Duo ครับ เครื่องนี้นะครับ Core 2 Duo เป็น 64 บิตครับ Windows 10 ครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ มันก็จะไม่มีอะไร ไม่มีผลอะไรนะครับ ถ้าเราไปทำแบบนี้แล้ว ไม่อัพเครื่องขึ้น มันก็จะไม่เกิดผล โอเคครับ และนี่ก็คือวิธีที่จะทำให้คอมพิวเตอร์คุณแรงขึ้นได้เป็นแบบนี้เลยครับ หากคุณไม่เชื่อครับ คุณก็ลองทำดูสิครับ มันจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้บอกให้คนเชื่อกันมากนะครับ อีกวิธีที่ผมจะแนะนำ ใครอยากเปิดเครื่องไวๆก็พิมพ์แบบนี้ครับ System Config ให้ทุกคนเปิดขึ้นมา มาหัวข้อบูตนะครับ อันนี้ช้าๆ เวลาปิดเครื่อง Time out คุณจะตั้งเท่าไหร่อันนั้นก็เรื่องของคุณ มาตรง Advanced Option คุณจะมาตั้งได้นะครับว่าอันนี้ Core 2 ครับ ผมมีแค่2 Core คนอาจจะตั้งเป็น 2 ถ้าคุณมี Maximum Memory ของผม6 กิกเป็น 6114 คุณจะตั้งยังไงก็ได้ครับ สำหรับบางคนจะแบบนี้ครับ ของผมขอไม่ทำครับ และตั้งเวลาบางคนจะตั้งเป็น 10 นะครับ แล้วก็กดนำไปใช้กดตกลง แล้วคุณก็รีสตาร์ทเครื่องไปได้เลยครับ มันก็จะเป็นวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้คอมคุณแรงขึ้นนะ ก็ สุดท้ายนี้ก็ฝาก channel ผมด้วยนะครับ เน็ตช้าสักครู่หนึ่ง โอเค นี่ครับ ฝาก channel ผมด้วยครับ โชคชัย Channel นะครับ ฝาก channel นี้ด้วย ลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ให้ทุกคนลองไปทำกันดูนะครับ หากไม่มีอะไรก็เกิดขึ้นนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อยากสอบถามอะไร ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ